สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องเล่าของแม่พญานะคะพี่น้อง หรือแม่เพชรดีละนะคะ พี่น้องก็นึกกล่าวว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนก็แล้วกันนะคะ FC สาวน้อย FC หลาน้อยอุ๋งอิงนะคะ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ มาเว้าเรื่องเล่าว่า แอดเพนเองก็มักจะเอิ้นเจ้าของว่าแอดเพนนะคะ หรือแม่พญานะคะ พี่น้อง ได้ฉายาแม่พญามาจากการไลฟ์สดนะคะ พี่น้องจนได้เป็นแม่พญาสายห้านะคะ พี่น้อง อาจจะเว้าไปหัวเราะไปนะคะ พี่น้อง และในที่สุดนะคะ พี่น้องกะ มีมือนี่นะคะ พี่น้องถือว่ามีมือที่ บอสโจเพิ่นสามารถที่จะจดจำชื่อแอดเพนได้นะคะพี่น้องเพราะแอดเพนเองบอสโจจะเอิ้นแอดเพนว่าแม่เพชร บางที่ก็เอิ้นแม่แสงเพชรนะคะพี่น้องเพราะแอดเพนเองตั้งชื่อช่องว่าเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้องที่ได้ Jo2 คือแอดเพนมาเป็นลูกศิษย์บอสโจ นะคะ มื้อนี้ก็สิมาให้ทำความเข้าใจรู้จักกันจักหน้อยเนาะว่าเป็นหยังบอสโจ คือจัง เอิ้นชื่อว่าแม่เพชรนะคะพี่น้องเพิ่นจะเอิ้นว่าแม่เพชรแม่เพชรตลอดนะคะพี่น้อง และในที่สุดนะคะพี่น้องก็คือถึงมือ ที่คุณย่าสุภาพนะคะพี่น้อง ได้บอกกับ FC ได้บอกกับพ่อพ่อแม่แม่ว่า คุณย่าสุภาพดีกลับขึ้นมาเกือบจะ100%แล้ว นั่นหมายความว่ากินข้าวแซ่บนอนหลับเดินเหินไปไหนมาไหนเองได้นะคะ พี่น้องขับรถ ว่าหยังรถจักรยานเครื่องแหมรถเครื่องแหมก็ขับได้โอ้ยไปตลาดตะลี่ได้ ดีวันดีขึ้นขึ้นว่าได้ นะคะ ก็เลยได้มี โอกาสได้พูดคุยนะคะพูดถึง บอสโจเพิ่นก็ได้พูดถึงแอดเพนนะคะแอดเพนได้ลงคลิปไปแล้ว แต่อยากจะให้รู้เขาว่าทีมานะคะ บางคนก็สิว่าเป็นหยังช่องนี้เพิ่นคือจังเอิ้นเจ้าของว่าแม่พญานะคะพี่น้อง แม่พญาคือไผแม่เพชรคือไผผู้เดียวกันเด้อพี่น้องนะคะ และที่สำคัญสิ่งที่แอดเพนปลาบปลื้มที่สุดเลย นั่นก็คือแอดเพนเองเป็นยูทูบเบอร์ช่องน้อยๆนะคะพี่น้องเว้ายามใดก็น้อยๆอยู่คือเก่านั่นล่ะนะคะ พี่น้อง บ่ทันได้ใหญ่เด้พี่น้องเฮ็ดจังไดนะคะ มีผู้ติดตามก็เล็กน้อย นะคะ แล้วบัดนี้แอดเพนเองได้มีโอกาสนะคะได้ซอยเหลือ แม่ของพ่อหัวหน้าวง นั่นก็คือคุณนายแม่ คุณย่าสุภาพนั่นแหละนะคะ พี่น้อง ได้มีโอกาสซอยจังไดก็ยังที่เพิ่นได้ลงคลิปลงไลฟ์ไปแล้วนะคะ พี่น้อง นั่นก็คือ แอดเพนเองก็ใส่ความจริงเข้าหา นะคะ นั่นก็คือพ่อบ้านของแอดเพ่นได้เจ็บป่วยลงนะคะพี่น้อง จนถึงกับได้สั่งเสียเลยทีเดียวนะคะ เอิ้นลูกชายใหญ่มา เอิ้นลูกสาวกลางมา เอิ้นบักหล่ามา มาคุยกับพ่อนะคะ เพราะว่าพ่อจะบ่ไหวแล้ว คาดว่าสิบ่ใหญ่บ่ยาวบ่ยืนบ่ยั่งนำลูกนำเต้าแล้วล่ะ ปานนั้นเด้พี่น้อง แต่ในที่สุดนะคะพี่น้อง กะไปคิดออกซอกพ้อว่ามีรุ่นพี่ที่เคยเรียนนำกันมาก่อน เพิ่นเองก็เจ็บป่วยเป็นโรคหัวใจ เป็นหลายโรคนะคะ สำหรับตัวเพิ่นนั่น เพิ่นก็ไปรักษากับหมอจร ฝังเข็มนะคะ เพิ่นก็ได้ถึงกับหายขาด ดีวันดีคืน บ่ต้องไปผ่านะคะพี่น้อง ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ไปผ่าตัดนะคะพี่น้อง เมื่อเพิ่นบ่ได้ผ่าแล้วเพิ่นก็ดีวันดีคืน เพิ่นก็เคยเว้าให้ฟัง พ่อบ้านก็เลยไปคิดพ้อเด้บัดนี้ ไปคิดออกว่าอยากจะไปรักษานำเพิ่น ซึ่งมื้อที่อยากจะไปรักษานำเพิ่นนั่นก็คือขับรถบ่ได้แหมพี่น้อง ตาพร่ามัว ด้วยว่าเจ็บป่วยมาเนิ่นนานเป็นแรมเดือน หลายเดือนนะคะพี่น้อง กะเลยขออาศัยเพิ่นไป เบิ่งดูพี่น้อง อาศัยขับรถ ให้เพิ่นขับรถพาไป ไปหาหมอจรนั่นพี่น้อง พ่อบ้านมีอาการเป็นจั่งใดวะติ สิเว้าให้ฟังจักหน่อย ไปตรวจโรงพยาบาลนะคะ อาการที่เห็นชัดเจนก็คือตัวเหลือง ตาเหลือง ผอมโซ น้ำหนักลดนะคะ รู้สึกว่าจะห้วยต่ำ 50 แหมพี่น้อง คนสูง 170 กว่าแหมพี่น้อง บาดนี้ว่ามันย่างโตปิวพุ้นล่ะ ย่างเซพุ้นล่ะ ย่างถอยหน้าถอยหลังไปหาหมอโรงพยาบาลก็เลย จักสิล้มแหล่บ่ล้มแหล่นะคะพี่น้อง ขับรถบ่ได้ก็แม่นแอดเพนนี่ล่ะ บ่ขับรถจักเทื่อก็ได้ขับนะคะพี่น้อง พาไปโรงพยาบาล ไปแล้วหมอเพิ่นก็อยู่ในช่วงโควิดเด้บาดนี้พี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่งใกล้ชิดดอกว่าเป็นหยังจั่งใด เพิ่นบ่มาได้มาจับเนื้อต้องตัวคนไข้ดอก เพราะมันเป็นช่วงโควิดแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็เหลียวเบิ่งอยู่ไกลๆพี้ล่ะ แล้วเพิ่นก็ให้ไปตรวจเลือด ตรวจเลือดมาแล้วเพิ่นก็บอกว่าค่าตับสูงพี่น้อง ผู้ใดมีอาการคือจั่งพ่อบ้านนี่ ข้าวกินบ่ได้ แอดเพนเองก็บังคับให้กิน ปั่นให้กินให้กลืนง่ายๆ อยากกินอีหยังก็ปั่นเลยพี่น้อง ให้มันเป็นน้ำ ให้ได้กลืนลงไปเลยประมาณนั้น บังคับและบีบคอกินพุ้นเด้พี่น้อง เว้าเพื่อนเขานะ บ่อยากกินว่าต่อไป ต้องกิน กินแล้วจะได้กินยา พอได้ยามาแล้วก็มากิน หมอบอกให้กิน 15 วันนะ แต่ก็ได้ยินเขาว่าเรื่องราวของการเป็นค่าตับสูงเนี่ย อนาคตก็สิยาวไปเป็นมะพุ้นเด้ ประมาณนั้น ได้ 3 มื้อประมาณนั้นล่ะพี่น้อง กินยาโรงพยาบาลอยู่บ่ดีขึ้น แล้วก็แถมนั้นเหมือนใจจะขาด ก็เลยคิดได้นั่นล่ะพี่น้อง ว่าจะไป รักษาหมอฝังเข็มลองเบิ่งนะคะ พี่น้องบ่ได้ต่างกันดอกกับบอสโจนะพี่น้องบ่ว่าจะไปแต่งแก้อันใดต่ออันใดสารพัดเฮ็ดนะคะ พี่น้อง ก็บ่ดีขึ้นนะคะ พี่น้องสุดท้ายก็เลยไปนำหมู่เพิ่นนี่ล่ะนะคะ ว่าจะไปฝังเข็มแล้วเท่านั้นพี่น้อง มื้อเดียวมื้อนั่นเวลานั่นเลยพี่น้อง ย่างวิดออกมาจากคลินิกบ่ทันได้วิดประตูคลินิกเลย พ่อบ้านบอกว่าตาแจ้งพี่น้อง เกิดเห็นหุงเห็นเฮี้ยงขึ้น พร้อมกันนี่หิวเข่าวพะนะพี่น้องตั้งแต่กินก็ได้ปั้นให้นะแม่พี่น้อง หิวเข่าวป้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเถอะพะนาวาพี่น้อง ส่วนไปกินก๋วยเตี๋ยวเบิ่ง จากจะกินนั่นก็คือบังคับกินปั้นให้กินบ่ยำบ่อยาก ในเวลาบ่ถึง10 นาทีได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง หิวเข่าวตาเห็นหุงพี่น้อง นั่นหมายความว่าดีตั้งแต่ ครั้งแรก แล้วในเวลาต่อมา3 มื้อก็สิได้ไปตรวจอีกเด้เพราะว่าเพิ่นตรวจอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อตอนนั้นเนาะจะไปพี่น้องคนไข้ยังบ่หลายอยู่เถอะ เพิ่นตรวจสองเทื่ออาทิตย์หนึ่งไปสองเทื่อก็ไปสองเทื่อเลยพี่น้อง ระหว่าง3 มื้อก่อนที่จะไปฮอดเทื่อที่สองนี่เราเศร้าโตเหลืองแล้วพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ พี่น้อง นี่อยากจะมาแบ่งปันนะคะ นี่คือที่มาของ สิ่งที่มั่นใจแล้วก็ได้กล้าบอกกับคุณย่าสุภาพ กล้าบอกกับบอสโจนะคะ พี่น้อง จนในที่สุดบอสโจก็ได้ตัดสินใจนำพา ให้คุณย่าสุภาพมารักษานะคะ พี่น้อง จนได้หายวันหายคืนดีวันดีขึ้น คุณย่าเองก็บอกว่าตอนนี้ได้ 80%แล้วพี่น้องนะคะ100ถึง100%ก็สามารถที่จะไปตรวจห่างได้ เอิ้นว่าเป็นการบำบัดฟื้นฟูทุกระบบของร่างกายนะคะ พี่น้อง เพิ่นบ่ได้จัดยาอีหยังเด้อพี่น้องนะคะ ให้บอกว่าได้รับการปฏิบัติจากคุณหมอแนะนำแค่นั้นบ่ได้มีการลงทุนเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ ถือว่าเป็นวิทยาทานก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่คุณหมอก็คือหมอที่ถูกต้องตามกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อเป็นแพทย์ทางเลือก ที่แม้แต่อยู่ในโรงพยาบาลก็มีนะคะ พี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็คือถือว่าหากว่าผู้ใดมีความประสงค์นะคะ สนใจที่จะไปรักษากับคุณหมอนะคะก็ search เข้าไปเบิ่ง ในเพจนะคะ พี่น้อง ตั้งแสงไทยคลินิกนะคะ พี่น้องเข้าไป search เบิ่งเลยค่ะ ที่เบอร์โทรก็มีติดต่ออยู่หันละนะคะ เอาตามนั้นนะคะ พี่น้องนี่คือที่มาของแม่เพชรนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณบอสโจนะคะ พี่น้องที่เพิ่นได้เอ่ยถึงนะคะ พี่น้องเพิ่นเองก็ถือว่าเป็น เพิ่นเว้าถึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนดังเว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนี่คือสิ่งที่แอดเพ่นได้รับนะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามนำแน่นะคะ พี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แม่ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ